สวัสดีครับช่องพ่อสมชายคนศรีนะครับพามาดูผลไม้พื้นบ้านครับ บอกว่าเด้อครับบอกว่าเด้อพ่อเจ้าพ่อสมชายนะครับ สมชายคนศรีกับสมชายคนศรีสองนะครับมีสองช่องนะครับช่องใหญ่คือสมชายคนศรี ช่องเล็กก็สมชายคนศรีสองนะครับดู มาเบิ่งบอกว่านะครับบอกว่า พี่น้องเห็นบอพี่น้องไปอยู่ต่างเมืองต่างประเทศเบิ่งผมผมบอกว่าบ้านสกลนครนะครับบอกว่าสกลเด้อ บอกว่าตำบลดงเหนืออำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครบ้านคำอ้อนะครับเด้อ อันผู้ใดบ่ฮู้บ้านผมอ่าผู้ว่า บอกนะ แต่ว่าคือบ่มีเจ้าหนี้หรอกเนาะครับเนาะเพราะว่าผมเป็นคนไม่มีหนี้ มึงเด้อครับต้นบอกว่าคนไทยเบิ่งนะครับเด้อ มึงเด้อจักน้อย บอก เออบอกว่าไปถาฝาก เอฟ ซี ทั้งประเทศนอกนะเขาไปอยู่โดนเขาบ่เห็นโดนนะ เออบอกว่าเด้อครับบ่บอกว่าโบ่ผมเห็นบ่พี่น้องอยากบ่พี่น้องพุ่นน่ะ บ่ผมเห็นบ่บ่ บอกว่าเด้อครับบอกว่า เห็นบ่บอกว่าเห็นบ่พี่น้องบอกว่าเด้อนี่บอกว่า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  บอกว่าบอกว่าบอกว่า อ้าวนี่คือทีมงานสร้างบ้านแปลงเมืองบางคำอ้อนะครับ <laughs> มีผู้ช่วยมีกรรมการหมู่บ้านและอสมครับผมคนไทย
ปาด น้ำเสียง มันไม่ดีเนาะ มันพออันนี้
ฟังบ้านของเฮียนบ่
ซุ่มสร้างบ้านบ่ละบ่เผาละ
ปลาลูกตัวห้าสิแม่
สร้างบ้านแปลงมันมันออก
อ้าวกินให้ปลาคอนั่นตัวน้อยก็ก็ซ้ำนี่ปลาลูกกันดูฮะ
เออมันออกเนาะ อันนี้ผู้ช่วยนะครับนี่ดูหน้าชัดนะครับดูให้ดูชัดเลยผู้ช่วย
เอาบ่หมดเด้
อันนี้ก็กรรมการหมู่บ้านนะครับสุทธิสมบูรณ์ครับอันนี้ อันนั้นพลศักดิ์แก้วอิตาครับอันนั้น <laughs> อนาคตอบตครับ ได้ กันมีเลือกตั้งได้ ลุงเบิ่งแล้ว ผู้อื่นบ่คือผู้อื่นเขาถอนตัวหมดเลยดิ <laughs>
ลงลายมือแล้วบ่
บ่ได้เบิ่งยาก เออคันเขาเลือกตั้งยังไม่ได้ยังว่าเสื้ออ้ายรถยังนะ แต่ผู้ใหญ่บ้านอ้ายก็บอกไปตัดสุดเลยน้องซะดอกสามมื้อเนาะ พอเสียไปถามผู้ใหญ่โลด บ้านเลือกตั้งก่อนเลือกตั้งสามมื้อเนาะ รายเรียบเบิ่งหน้าผู้ใหญ่นะ น้องไปตัดสุดผู้ใหญ่บ้านได้เลยซะดอก
แล้วเจะได้มาตัดต่อใหม่อีกบ่เนี่ย
ฮะ
ตัดต่อใหม่อยู่หรือเอาเลย
บ่ได้ตัดต่อเอาเลยบ่มีตัดต่อ
นึกว่าถ่ายเซฟเซฟไว้แล้วมา
บ่แล้วบ่ได้ตัดต่อลงอันนี้ลงคลิปมือต่อมือ เพราะว่าตัดต่อมันต้องเข้าไปแอปเสียเงินนะ เสียเงินซื้อแอปตัดต่อก็เลยบอก เอาไปถ่ายประมาณ คลิปละสามนาทีขึ้นไปนะ สามนาทีขึ้นไปแต่บ่บ่ให้บ่ให้บ่ให้เกินยี่สิบ เพราะว่าคันคันโดนหลายคนสิบ่เบิ่ง
แม่น
มันเบื่อนะเอาแค่สามนาทีถึงห้านาทีหกนาทีนี่คนที่เบิ่งง่ายนะมันจบคลิปไว้เออ
เบิ่งง่ายจบเร็ว
เออจบงานเร็วนะโอ้เป็นห้างนกหยังตัวทีอัน พูดไหม นกเอียงเหรอนก โอ้ห้างนกเอียงมาพุ่น ห้างอะไรอยู่เทิงกกศาสตร์บ่ <laughs> ผมได้ไปสู้ให้เบิ่งห้างนกเอียงนะครับพี่น้องก็เห็นบ่
เห็ดมันมันบ่คือหมูคือดอกบางว่าหมูนี่
<laughs> เห็นมันมันบ่เคยเห็นหูหนูสิ
เอออย่านั่ง
เอาไว้ ไว้แต่แกงเห็ดมันพอไปได้ทำบ้าน
บ่ฟัน
ลูกน้องเจ้าซึ่งไหนตู้เทะ ลูกน้องเจ้าซึ่งไหนนู่น บักยัง
ประยุทธ์
อย่ามาเก่าด้วย อ้าวแค่นี้นะแค่แค่แค่นี้นะครับคลิปนี้ครับ ชาวโลกบนโลกน้องคลิปดีเนาะ สวัสดีครับกดไลค์กดติดตามช่องสมชายพ่อสมชายคนศรีด้วยนะครับสวัสดีครับคลิปนี้